บทที่ยี่สิบสาม ความรัก อ๋องจิ้นหยางอุ้มตัวหมิงเยี่ยเดินมาตามทาง โดยมีสาวใช้ตามหลังมากมาย ผู้ที่เคยยืนอยู่สองข้างทางเดิน ภายในตำหนักยงเหลิน ต่างหลบออกไปด้านข้าง ด้วยท่าทีตื่นตกใจ ท่านอ๋อง พระชายามีเรื่องใดกันหรือ สาวใช้กระซิบเบา ผู้ที่เดินตามในช่วงท้ายหยุดฝีเท้า อ๋องซูฟานแห่งเมืองเหนือที่เคยจับตัวพระชายาในครั้งก่อน ลอบเข้ามาพูดคุยกับพระชายา นางทำท่าทีกระซิบกระซาบเบา ท่านอ๋องมาพบเข้าพอดีจึงเป็นอย่างที่เจ้าเห็น อ๋องจิ้นหยางก้าวยาวเข้าไปในเรือนใหญ่ก่อนตวาดดัง พวกเจ้าออกไปให้หมด พลางวางหมิงเยี่ยลงที่ปลายเตียง ก่อนก้มลงประกบริมฝีปากอวบอิ่มอย่างดุดัน มือใหญ่ประคองต้นคอระหงเพื่อไม่ให้นางได้หันหนี อืม หมิงเยี่ยใช้สองมือดันไหล่กว้างด้วยสัญชาตญาณ อ๋องจิ้นหยางยังคงบดขยี้ริมฝีปากตรงหน้าอย่างต้องการระบายโทสะที่อัดแน่นอยู่ภายในอก สายตาที่ซูฟานมองนางเห็นครั้งใดให้โมโห สายตาของมันผู้นั้นแฝงความชื่นชอบออกนอกหน้า แววตาคล้ายอยากกลืนกินชายา ทั้งที่มันผู้นั้นรู้ว่านางเป็นภรรยาของข้า แม้แต่ซูฮานยิ่งไม่ต่างไปเลย ใจคิดอยู่เช่นนั้นจนลืมที่จะเบามือ ดูดดื่มริมฝีปากหญิงสาวอย่างรุนแรงเนิ่นนาน อืม หมิงเยี่ยเปล่งเสียงในลำคอ สองมือเรียวดันอกกำยำ และเริ่มทุบตีอกกว้าง เพราะต้องการอากาศหายใจ อ๋องจิ้นหยางจึงได้สติรีบปล่อยริมฝีปากนางให้เป็นอิสระรวดเร็ว เมื่อได้เห็นหญิงสาวตรงหน้า สูดหายใจเข้าแรง อย่างหอบเหนื่อย ปานขาดใจให้โกรธตนเอง หมิงเยี่ย ข้า เขากล่าวอึกอัก ใจครุ่นคิด ทำไมช่วงนี้ข้าจึงขาดสติบ่อยครั้ง ทั้งยังวิงเวียนศีรษะ คลื่นไส้ อารมณ์ขึ้นลงราวกับหญิงสาว หมิงเยี่ยยันกายนั่งตัวตรง หม่อมฉันไม่เป็นไรเพคะ หม่อมฉันเข้าใจท่านพี่ในเวลานี้ น้องเองรู้สึกหึงและปวดใจ เมื่อเห็นคุณหนูเย่เจียวในอ้อมอกท่าน นางมองสบดวงตาคม ที่ข้าทำเช่นนั้น อองจิ้นหยางกล่าวด้วยเสียงเรียบ หัวคิ้วขมวดมุ่น หม่อมฉันเข้าใจท่าน ช่วงเวลาฉุกเฉินเช่นนั้น ยิ่งลงมือรวดเร็ว เย่เจียวย่อมมีโอกาสรอดชีวิตที่มากกว่า แม้หนึ่งวินาทีก็เป็นประโยชน์ หมิงเยี่ยอธิบายอย่างเข้าใจ แต่กลับเป็นหัวใจของหม่อมฉันที่ห่วงท่านเกินไป อาจเป็นเพราะช่วงเวลาของเราในเวลานี้ที่กำลังจะได้เป็นบิดามารดาครั้งแรก ทำให้จิตใจไม่ปกติเท่าใดนัก แม้จะรู้เช่นนี้แล้ว แต่ข้ายังไม่อาจคลายความหึงหวงที่มีต่อเจ้าได้ หากไม่มีข้าอยู่ เจ้าห้ามพูดคุยกับบุรุษ รู้หรือไม่ อ๋องจิ้นหยาง กล่าว พลางมองสบดวงตากลมโตอย่างข่มขู่ ข้าไม่เคยพบหญิงเช่นเจ้ามาก่อน กล้าหึงหวงข้าที่เป็นถึงอ๋อง ซึ่งตามธรรมเนียมปฏิบัติจำต้องมีภรรยามากๆ แต่ชายาคนนี้กลับหึงหวงไม่ยอมให้ข้าตกแต่งหญิงใดอีก หากเรื่องเล่าลือออกไป เจ้าอาจถูกครหาได้ กลับไม่มีผลใดเลยหรือ หืม เขายกยิ้ม พลางเชยคางหญิงสาว เพื่อสบดวงตาคม คล้ายสอบสวน หมิงเยี่ยหวนคิดถึงสายตารั่วหลันที่มองเขา ท่าทางเย่เจียวที่ยั่วยวนท่านอ๋อง และสายตาของเหล่าหญิงสาวภายในงาน ใจเกิดหงุดหงิดทันที สิ่งที่หม่อมฉันเกรงกลัวในเวลานี้กลับไม่ใช่โทษทันใด แต่เป็นแววตาที่ท่านพี่มองมายามหมดเยื่อใยเท่านั้นเพคะ อ๋องจิ้นหยาง ยิ้มน้อย ข้าหรือจะหมดเยื่อใยเจ้า อย่าห่วงเลย ข้าไม่เพียงลุ่มหลงเจ้าในเวลานี้ แต่ยังอยากมองดูเจ้ายามแก่เฒ่าไปจนชั่วชีวิต เช่นเดียวกัน เสียงที่กล่าวช่างอบอุ่นอ่อนโยน หมิงเยี่ยจึงยกตัวขึ้นจุมพิตริมฝีปากบาง อย่างหลงไหล นุ่มนวล อองจิ้นหยางจูบตอบนางเช่นกัน หม่อมฉันรักท่านพี่ เสียงหวานกล่าวแผ่วเบา ยามเว่ยจวนหลังใหญ่ของเสนาหลู่ ภายในห้องของคุณหนูเย่เจียว เสนาหลู่ลุกขึ้นยืนข้างเตียงนอนของบุตรสาว สีหน้ากดข่มโทสะอย่างหนักหน่วง เจ้ากล่าวว่าอะไรนะ พลางขยับท่าทีอย่างขัดใจ เย่เจียวซึ่งนอนอยู่บนเตียงไม่กล้าสบสายตาบิดาตน ท่านพ่อ ข้าไม่อาจแต่งท่านอ๋องจิ้นหยางได้เจ้าค่ะ ใจนางคิด ช่วงสติเลือนลางในเวลานั้น ที่ศาลา ข้าคิดว่าต้องตายแน่แล้ว ภาพทุกสิ่งหวนคืนมา งานเลี้ยงในวังเมื่อปีก่อน คุณหนูเย่เจียว ซึ่งไม่รู้จักใครเลย นางเดินเข้าไปภายในงานเพียงลำพัง จึงทำตนไม่ถูก ยืนนิ่งอยู่ด้านข้างเงียบๆ สายตามองดูรอบงาน จนสะดุดลงที่บุรุษรูปร่างสูงสง่า ร่างกายกำยำ คิ้วดั่งคันธนู จมูกโด่ง ริมฝีปากได้รูป ใบหน้าที่หล่อเหลาของเขาทำนางใจสะท้าน เขาปรึกษาบางเรื่องอยู่ด้านข้างองค์หญิงหลิงเอ๋อ อีกด้านมีคุณหนูลั่วหลันที่มองท่านอ๋องอยู่เช่นกัน อ๋องจิ้นหยางมองเห็นนาง เขาจึงกล่าวเชื้อเชิญให้เข้าไปพูดคุยกับองค์หญิง ก่อนท่านจะขอตัวเดินไปทางเหล่าอ๋องทางด้านข้าง นางจึงได้สังเกตบุรุษหนุ่มอย่างชัดเจน อ๋องจิ้นหยางในงานเลี้ยงช่างสง่างามเป็นที่หมายปองของเหล่าหญิงสาว ไม่ว่าเขาจะทำสิ่งใด มักตกเป็นเป้าสายตาของทุกคน รวมถึงสายตาและหัวใจของตนที่ไม่อาจถอนออกจากเขาได้เลย ตอนนั้นที่ศาลาก็เป็นท่านที่ไม่รังเกียจข้าที่เนื้อตัวมอมแมมเต็มไปด้วยอาเจียน อุ้มข้าเข้าอ้อมอก แต่พอได้สังเกตสายตาของท่านอ๋องกลับไม่เคยละไปจากดวงหน้าของพระชายา ทั้งเวลาที่มีข้าอยู่ในอ้อมแขน และเวลาที่พระชายาให้การรักษาข้า ท่านอ๋องคอยเช็ดเหงื่อให้พระนางอย่างอ่อนโยน ทำให้รับรู้ได้ว่าข้าไม่ใช่หญิงโชคดีผู้นั้น เมื่อมองเห็นใบหน้าของทุกคนช่างหมางเมิน แต่พระชายากลับให้ความรู้สึกอบอุ่น ห่วงใย พยายามช่วยชีวิตข้าอย่างไม่คิดยอมแพ้ แม้ตอนท่านอ๋องอุ้มตัวข้า เห็นได้ชัดถึงความเจ็บปวดจากแววตาของนาง แต่กลับไม่ทำให้พระนางวางมือจากการรักษา เช่นนี้เอง ท่านอ๋องจึงทรงรักนาง บุคคลเช่นเดียวกันมักดึงดูดกันและกัน ข้าซึ่งเป็นคนนอกมองแล้วให้อิจฉา แต่ไม่อาจมีความกล้ามากพอที่จะเข้าไปแทรกกลางระหว่างทั้งคู่ได้ จึงจำต้องปฏิเสธบิดาให้เด็ดขาด แต่เมื่อท่านพ่อได้รู้ข่าวว่าเป็นท่านอ๋องจิ้นหยางที่อุ้มตัวข้า ท่านยกยิ้มอย่างพออกพอใจแล้วคิดบังคับให้ตกแต่งข้าเสียอย่างนั้น เย่เจียวไม่อาจทำให้ท่านอ๋องและพระชายาเป็นกังวล นางกล่าวพลางหันหน้าไปอีกทาง อ๋องจิ้นหยางผู้นี้มีอำนาจมาก มีปฏิภาณไหวพริบเฉียบแหลม ลงมือเฉียบขาด หากได้เกี่ยวดอง อนาคตไม่มีมืดมนเป็นแน่ ข้าจะต้องให้เขารับผิดชอบเจ้าให้จงได้ เสนารูกล่าวกับบุตรสาวด้วยสีหน้าแววตายังคงเบิกบานนัก พ่อจะจัดการเรื่องนี้ให้เจ้าเอง ภายในตำหนักยงเหลิน สายลมเย็นพัดเอื่อยทางด้านนอก นำความหนาวพัดเข้ามาทางกรอบหน้าต่าง หมิงเย่ขยับตัวอย่างเกลียดค้าน พลางหันไปซุกตัวเข้าอ้อมอกกำยำของบุรุษทางด้านข้างตน เจ้านอนพักเถิด วันนี้ข้าไม่มีกิจธุระ อ๋องจิ้นหยางกระชับตัวนางเข้าอ้อมอกตน พลางจุมพิตที่ศีรษะหญิงสาวอย่างอ่อนโยน หมิงเยี่ยจึงลืมตาตื่นเต็มที่ สีหน้าครุ่นคิด แสดงว่าท่านอ๋องคงตื่นนานแล้ว แต่ไม่กล้าขยับตัว เพื่อให้ข้าได้นอน ได้สุขใสอย่างสบายใจเช่นนี้หรือ นางจึงต้องลืมตาขึ้น เงยหน้ามองดวงตาคม ก่อนยกมือขึ้น ลูบไล้ใบหน้าหล่อเหลา อย่างหลงไหล หม่อมฉันตื่นแล้วเพคะ กล่าว พลางขยับตัว แต่ท่านอ๋องกลับกอดตัวนางไว้แน่น เดี๋ยวข้าอาบน้ำให้เจ้านะ อ๋องจิ้นหยางไม่รอคำตอบ ลุกขึ้นหยิบชุดคลุมสีขาวเนื้อบาง คลุมให้ตนเอง และคลุมตัวนาง ก่อนช้อนตัวอุ้มร่างบอบบาง กระชับเข้าอ้อมอก ท่านพี่ น้องเพียงตั้งครรภ์ ไม่ได้ป่วยไข้นะเพคะ หมิงเยี่ยกล่าวด้วยรอยยิ้มเขินอาย อ๋องจิ้นหยางเพียงยกยิ้มตอบ พาเดินเข้าไปในห้องอาบน้ำ เจ้าแช่น้ำอุ่นได้หรือไม่ เขาเอ่ยถาม พลางมองใบหน้านางด้วยแววตาสงสัย หมิงเยี่ยครุ่นคิด ช่วงตั้งครรภ์แช่น้ำอุ่นได้ หากต้องดูแลเรื่องอุณหภูมิไม่ให้สูง และเวลาในการแช่ไม่ควรนานเกินห้านาที แต่ที่นี่ควบคุมอุณหภูมิยาก เพื่อความปลอดภัยยังไม่แช่ดีกว่า ก่อนตอบ หม่อมฉันยังไม่อาจแช่น้ำได้ ขอเป็นอาบน้ำอุ่นเพคะ อ๋องจิ้นหยางจึงวางนางลง พลางเอื้อมมือจะถอดชุดคลุมให้ หมิงเยี่ยใบหน้าขึ้นสีแดงทันที ยังไงข้าก็ไม่อาจเคยชินกับเรื่องเช่นนี้จริงๆ นางกุมมือเรียวใหญ่ พลางกล่าวด้วยใบหน้าที่ขึ้นสีแดงระเรื่อ ท่านพี่ให้หม่อมฉันทำเองเถิดเพคะ เช่นนั้นหากเจ้าอาบน้ำแล้วมาปรนนิบัติข้าด้วย รู้หรือไม่ อ๋องจิ้นหยางมองนางด้วยสายตามีนัย ก่อนถอดชุดคลุมตนเองต่อหน้าหญิงสาว เผยให้เห็นร่างกายกำยำหน้าท้องแกร่ง เพคะท่านพี่ หมิงเยี่ยรับคำใบหน้าแดงก่ำ ระหว่างที่เขานอนแช่น้ำในอ่าง นางจึงเข้าไปอาบน้ำอุ่น ทางด้านหลังฉาก ก่อนใส่ชุดคลุมเดินเข้ามาหาอ๋องจิ้นหยาง โดยนางนั่งอยู่ที่เก้าอี้สูงข้างขอบอ่างด้านหลัง ให้หม่อมฉันปรนนิบัติท่านนะเพคะ เมื่อเห็นว่าเขาพยักหน้าด้วยนึกสนุกจึงยกยิ้มน้อย ก่อนใช้ผ้าชุบน้ำถูแผ่นหลังกว้าง อีกมือเรียวงามลูบไล้แผงอกกำยำแผ่วเบา เนิบชา อ๋องจิ้นหยางกัดกรามแน่น ข่มอารมณ์ที่พลุ่งพล่าน ร่างกายของเขาร้อนเผาเมื่อนางยั่วยวน หมิงเยี่ยเห็นสายตาที่มองกลับมาราวจะกลืนกินตนเอง จึงได้คิด ท่านอ๋องหาใช่หลักศิลาจะยอมให้ข้ากลั่นแกล้งเขาแต่เพียงฝ่ายเดียวได้อย่างไร กลับลืมคิดในข้อนี้ แย่แล้ว อ๋องจิ้นหยางลุกขึ้นยืนเต็มความสูง พลางอุ้มนางเข้าอ้อมอก ก่อนกล่าว วันนี้ข้าจะส่งข่าวให้ซูฟาน ว่าเจ้าต้องการข้าเสียจนไม่อาจไปตรวจรักษาคนของเขาได้ ให้พวกเขารอไปก่อน สิ้นคำบุรุษจึงพาหญิงสาวเดินกลับเข้าห้องนอน หมิงเยี่ยดวงตาตื่นกับคำกล่าว นางพยายามจะกล่าวสิ่งใด แต่ไม่สามารถทำได้ ในยามที่ริมฝีปากถูกปิดสนิทเช่นนี้ จบแล้วนะคะ บทที่ ยี่สิบสาม ความรัก ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ออนขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย